สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับเที่ยงนี้นะคะ เมย์ก็จะชวนทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้สั่งมาเหมือนเดิมนะคะ สั่ง Delivery มาค่ะ นี่จ้ะ วันนี้เมย์ก็จะทานเป็นเส้นเหลืองนะคะ ทุกคนบะหมี่เหลืองค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นเกี๊ยวค่ะ มีเส้นมีผักนะคะ แล้วก็มีกุ้งชุบแป้งทอดค่ะทุกคน แล้วก็มีลูกชิ้นมีปลาหมึกนะคะ นี่จะเป็นน้ำซุปค่ะ เราก็ราดลงไปเลยนะคะทุกคน เนี่ยจ้ะ อันนี้เมื่อราดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรา มาลองทานกันเลยดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ